สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบหก เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ เป็นชุดสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากคำเตือนตัวเลขทุกตัวนะคะ ได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่ๆก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกนะคะ น้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะกราบขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ พี่ๆเนาะขออภัยพี่ๆทุกท่านนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ ท่านใดมารับชมน้องแอดยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ สิบห้า นะคะ น้องแอดให้เด่นที่ เก้า แล้วก็ สี่ แล้วก็ เจ็ด นะคะ ตัวเด่นก็ถือว่ามาทุกตัวนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ เก้า นะคะ ก็เข้าไปนะคะ ในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ เข้าตัวเน้นนะคะ เก้าสี่ นะคะ เก้าสี่ นี่มาในตัวเน้นชุด หก คู่นะคะ เข้า เก้าสี่ ตรงๆมาในรอบฮานอย วี ไอ พี นะคะ เข้าตัวเน้นไปแล้วก็เด่นมาคู่กันนะคะ เด่น เก้า กับ สี่ นะคะ เมื่อวานนี้ เม็ดเดียวแตกนะคะ ในกลุ่มเมื่อวานนี้ให้ เก้าสี่ เม็ดเดียวก็เข้าไปนะคะ ส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ็น นะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ดู สาม ตัวเกือบแตกนะคะ ให้ เจ็ดเก้าสี่ ออก ห้าเก้าสี่ นะคะ สรุปแล้วเมื่อวานนะคะ ก็เข้าไปใน หนึ่ง คู่นะคะ มาในตัวเน้นตัวเจาะ เก้าสี่ นะคะ มาในรอบ วี ไอ พี เลขบนนะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางวันนี้ต่อนะคะ ก็ขอให้เฮงปังๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เด่นที่ ห้า เด่นที่ เก้า แล้วก็ เจ็ด นะคะ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะ น้องเอสให้วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ ห้า นะคะ เน้นไปที่ ห้าเก้า ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าสี่ ห้าสาม นะคะ เก้าสอง เก้าเจ็ด นะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะ กันไปที่ เก้าหนึ่ง เก้าหก สามสี่ นะคะ พี่ๆตัวกัน สามตัวเม็ดเดียววันนี้น้องแอดให้ไปในที่ เจ็ด ห้า เก้า นะคะ ท่านใดชอบอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆทั้งหวยฮานอยแล้วก็รัฐบาลไทยรัฐบาลลาวนะคะ วันนี้ก็มี แนวทางรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เพื่อที่ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันสำหรับวันนี้โชคดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ